บรรยากาศเช้านี้ที่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเด็กๆก็มาเรียนหนังสือกัน โดยการโดยสารรถไฟมากันเยอะทีเดียวนะครับ
กำลังเข้าสู่สถานีศรีสะเกษเป็นขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ สอง แปด ต้นทางจากสถานี อุบลราชธานี ปลายทางสถานี นครราชสีมา ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
เป็นบรรยากาศของการโดยสารรถไฟนะครับของ ผู้โดยสารน้องๆเด็กนักเรียนนะครับของชาวศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง ใช้บริการรถไฟกันเยอะทีเดียวนะครับ หนาตาเลยนะครับ นี่คือสถานีรถไฟศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ คุณผู้ชมดูนะครับบรรยากาศนะครับของ เด็กๆลูกๆหลานๆนะครับ ที่มาเรียนหนังสือด้วยการใช้บริการของ รถไฟที่สถานีรถไฟศรีสะเกษนะนะครับ ถือว่า โอ้ใช้บริการเยอะจริงๆนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับ เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากๆนะครับ ที่นี่คือสถานีรถไฟศรีสะเกษครับ ศรีสะเกษ Railway Station ศรีสะเกษ Province Thailand รถไฟขบวนนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้จากที่ได้ฟังประกาศนะครับ มาจาก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วิ่งมาจากอุบลราชธานีปลายทางที่จังหวัด นครราชสีมานะครับ นั่นก็คือรถไฟ ท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ขบวนรถไฟท้องถิ่นนะครับ เมื่อผู้โดยสาร สถานีรถไฟศรีสะเกษลงหมดนะครับ ก็จะเดินทางต่อไปยัง สถานีอุทุมพรพิสัย ห้วยทับทันสำโรงทาบศรีขอรภูมิ สุรินทร์นะครับ ก็ไปทางปลายทางที่ นครราชสีมานั่นเองนะครับ โอ้บรรยากาศคึกคักครับ ที่สถานีรถไฟศรีสะเกษเช้านี้นะครับ บรรยากาศถือว่า เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากๆนะครับ นี่คือสถานีรถไฟศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ